ฟังก่อนใคร อยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจ เริ่มวันใหม่ด้วยกัน แค่มีกัน
เก้านาฬิกาสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงสวัสดีน้องมะปรางค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวยเหมือนเดิมปริงปริงปริง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องของแฟนคลับ เอ็น วาย กันก่อนค่ะ
คู่จิ้นคู่นี้ค่ะ หลายคนรอคอยมาค่ะหนึ่งปีแล้วที่ไม่ได้ละครด้วยกันค่ะ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะ เล่ลับสลับร่างนะคะ ของค่าย No Problem ของผู้จัดคนเก่งค่ะ พี่แหม่มทิติมานะคะเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ช่องสามหนองแขมค่ะ ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจกันเยอะมาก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 เลยค่ะณเดชน์นะคะ เรื่องนี้รับบทเป็นผู้กองรามินค่ะ คือต้องเก่งหล่อล่ำหุ่นดีแล้วก็เจ้าชู้ด้วย
ค่ะ
ส่วนยาย่าเนี่ยนะคะ รับบทเป็นเพตาค่ะ เป็นซุปตาสาวขี้เหวี่ยงเอาแต่ใจ ทุกคนต้องให้ความสำคัญ แต่ว่าเรื่องนี้ทั้งสองคนต้องมาสลับร่างกันณเดชน์เนี่ยต้องใส่ชุดนอนแบบผู้หญิงเซ็กซี่โชว์ขนแขนขนขาโชว์เนินอกและซิกแพค
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งเขาฟิตหุ่นมากว่าสองเดือน
เห็นภาพทีเดียวละ
ส่วนยาย่าเนี่ยก็ตั้งแต่งตัวแมนๆแล้วก็ขี้หลีสาวด้วย คือทั้งคู่บอกว่าอยากเล่นบทแบบนี้มานานมากแล้วค่ะ ลองไปฟังเสียงน้องๆกันดูค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้อยากขายของนะแต่ก็แต่ก็มีมีไว้ก็เป็น
ไม่ใช่ six pack ค่ะ eight pack ค่ะ
ก็มีไว้ก็เพราะว่าในเรื่องนี้ จะมีฉากอาบน้ำบ่อยอาบน้ำเป็นกลุ่มเป็นอยู่ในแบบห้องล็อกเกอร์ห้องแบบ หน่วยหน่วยฝึกรบพิเศษใช่ไหมก็จะมีแบบห้องล็อกเกอร์อาบน้ำรวมกันอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวน้องต่อก็อาจจะได้เห็นซิกแพคน้องต่อด้วย
อุ้ยหนูมีความสุขมากหนูอยากเล่นมานานมากแล้วค่ะอยากจีบสาว ในละคร
อยากจีบสาว
ใช่ใช่อยากเล่นเป็นแบบคนที่แบบว่าเจ้าชู้ เจ้าชู้แบบว่าพราว
ผมมาตกใจขนขาตัวเองจริงเลย
ขนหน้าอกอ่ะ
ขนหน้าอกด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นผมว่าคนคนคนดูน่าจะชอบนะเพราะว่าได้ได้เห็นอะไรที่มันแตกแตกต่างจากที่เราเราเคยเล่นเล่นกันมาเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการสลับร่างกันซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตวิญญาณแต่มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบภายนอกด้วยที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูจะได้รับเป็นเป็นความสุขแน่ๆเลยมันจะเป็น comedy บวกดราม่าไปด้วยอะไร
นั่นแหละฮะโอ้โหน่าดูนะเรื่องนี้
ค่ะเมื่อกี้น้องมะปรางว่าอะไรนะจ๊ะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีอะไรครับ
บอกว่าจริงๆแล้วแบรนด์เนี่ยขนอกขึ้นมาถึงคอเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่เนินอกเนี่ยลามมาถึงคอเลย คือนอกนี้นอกจากพระนางคู่นี้แล้วค่ะยังมีพระนางอีกคู่หนึ่งด้วยก็คือเพิ่งมาร่วมงานกับช่องสามเป็นครั้งแรกค่ะ คือต่อธนภพกับไอซ์ปรีชดานะคะ
น้องต่อ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ต่อก็โชว์หุ่นเหมือนกัน ส่วนไอซ์เนี่ยรับบทเป็นแฟนของณเดชน์นะคะ จะเริ่มเปิดกล้องเดือนพฤศจิกายนค่ะ เดินหน้าถ่ายทำเต็มที่หลังจากที่ณเดชน์เนี่ยนะคะ บวชประมาณกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
อ่า ติดตามดูนะฮะอันนี้ฮอตแน่ๆ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาว่า